สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งนางหล้าป้อนข้าวหมา <laughs> ป้อนข้าวหมา เบิ่งแน่นี่ หั่นน่ะ เป็นตาแพงใส่ตาโลโล ป้าโต เป็นเปี้ยพี่น้อง ย่างบ่ได้ แข้งหัก เหยียบมัน <laughs> นางหล้าเหยียบแต่น้อยๆ ลงไปเหยียบแข้งเพิ่นพู้น เบิ่งพู้น ขัวส่ำฮอดลูก ขัวฮอดลูก ขัวฮอดคน ขัวหมาตัวนี้ เป็นตาแพงแต่เบิ่งในตามันฮะ หน้าหักได้หมาตัวนี้ได้ มันก็ท้อง อะโกย อะโกย บายก็บ่ได้
มันฮ้าย มันมืองอ เพิ่นนี่ มันปวดมืองอ
แขนก็งอ
หัก
แข้งก็หัก เฮ็ดจั่งใด ขัวเอาแนวนี้เลย เบิ่งนะกว่านะ ว้าจ้ะ แม่หมอนสิเฮ็ดนำบ่ได้แล้ว แบบนี้นะ เบิ่งพู้น เปิดพัดลมให้ได้ เปิดพัดลมให้
มันฮ้อน มันฮ้อน
เปิดพัดลมให้ เปิดเพลงให้เพิ่นฟัง นางหล้าเฮ็ดนะ
<laughs> มันบ่ได้เฮ็ดเวียก โอ้ย มันก็แอบ มันก็ต่อ พี่น้องเอ้ย เอฟซีเอ้ย สบายดีพี่น้อง มันก็แอบ มันบ่เฮ็ดให้แบบนั้นหั่น
แม่หมอนก็ไปตลาด พี่น้อง ไปตลาดแล้วก็มา แบกกายมาเฮือนนางหล้าเลย ซื้ออันนะ ซื้อยำมาสู่กิน อิ่มแล้วแหละนะ ท้องเบ่งแล้ว พอแล้ว บ่กินหลาย เป็นไอ้อ้วก เป็นตาแพง หงายเป็นแหล่ง นอนมีแต่หงายไปสิบ่ล่ะ มีแต่นอนหงายแนวนี้ เออ
หงาย
มาโกย อ่ะ เบิ่งตาเพิ่น
บางเทื่อมันอยากเมบเอง มันก็
เบิ่งตาเพิ่น เบิ่งตาเพิ่น หงายท้องเป็นแหล่ง เป็นตาแพงไปใส่ เอ้ย โทษละมึงนี่เนาะ ไปตลาดก็บ่ได้อิหยัง ไม่ได้ซื้อยำนี่ มาสู่นางหล้ากิน เพิ่นอยากกินยำ ยำเห็ด ยำหมูหยอ หมูแหย่ ก็ได้หมากนาว วันนี้หมากนาวนี่ ห้าลูก 20 บาท แพงๆ ห้าลูก 10,000 กีบ หมากนาวแพงเด้อ หมากแตง แตงขี้ไก่ 10,000 กีบ 20 บาท หมากถั่วนี่ก็ถืกถืก หมากถั่วนี่ 10 บาท หมากถั่วนี่มัดหนึ่งนี่ดิ อันนี้แหละ มันนี่แหละ 10 บาท 5,000 กีบ ซื้อมาไว้ตำ ก็ได้ผักอีหยังในแม่เฒ่าเพิ่นเอาให้ กาดหิน ผักสะเม็ก ผักบัว อยู่ในนี่นะ 10,000 กีบ อันนี้หมากสาลีอาเพิ่นบ่ เอามาให้นางหล้ากินบ่นี่ หมากสาลีอาเจ้า มาให้ต้ม นางหล้าปันหมากสาลีให้แม่เมือปิ้งพี่น้อง อยู่ในนา ปลูกหมากสาลีในนาฮะ
หมากสาลีปลูกผัก
นานะ
ปลูกกับอันของยายช้อนเนาะ เบื้องหนึ่งของยายช้อน
เอามาจี่
เบื้องหนึ่งของเพิ่น
มาจี่กิน ลูกเขยข่อย ย่านแม่เฒ่าบ่ได้กิน ละอัน เอาหมากสาลีให้แม่เฒ่าเมือปิ้งแหน่เด้อ เพิ่นว่าได้ เพิ่นเอิ้นใส่ พุ้นอยู่หลังบ้านพุ้น เฒ่าหน่อย ได้หยังก็อยากให้แม่เฒ่ากินดอกเพิ่นนะ <laughs> แปงยังแปงรถบ่ รถไถบ่ อยู่หลังบ้าน
ไม้อันต้นมะขามลงให้อาอันสิเผาถ่าน
ตาหน่อยฮะ ไปตัดไม้
ตัดไม้ต้นมะขาม ล้มต้นมะขาม
เออ
อยู่นา
สิเผาถ่าน
อยู่นา เผาอยู่นาแล้ว
เผาอยู่นา แบ่งหมากถั่วให้ตำ แบ่งผักหอมไปให้กิน แบ่งผักหอมให้นางหล้าเพิ่น เอาผักถั่ว ให้มันก็ตำบ่เบิดดอกถั่วนะ ไปตำกิน หมากนาวก็บ่มีเนาะ เด็ดบ่มีนะ เอา หมากนาวตำใส่บักถั่ว แตง เอาบ่บักแตงนะ พอดีกัดกินกับป่นกับแจ่ว
ที่ตก เอา จะเว้นอะไรปะ
แบ่งให้ กินกับป่นกับแจ่ว
ฮ้อนไหม้ตะเว็นเลย
เออ เขาซุ่มหยังได้เนาะ
ไม่ ฉลองปีใหม่ ฉลองกัน
ฉลองตรุษจีน
เออ เขาม่วนอยู่แล้วเรือนทางบ้านพี่น้องเอ้ย เขาม่วนตลอด
เขาก็ยังกินกันอยู่แหล้ว เดี๋ยวนี้นะก็ได้ ฮ้านเวียดฮ้านหยังก็ปิดหลายฮ้านแล้ว เขาเมือเวียด เขาเมือบ้านเขา กินยำเด้อ กินยำนำนางหล้า ใหม่ม่วน สังสรรค์กันปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะ กินกัน เพิ่นมักเมา เพิ่นมักม่วน คือแม่หมอนนี่บ่มักเมา กินแต่ข้าว แม่หมอนนี่กินแต่ข้าว บ่กินสิ่งที่มึนเมา
ตั้งแต่เจ้าสาว ตั้งแต่เจ้าใหญ่เติบสาวมา เจ้าเคยเมาบ่
บ่ได้
บ่เคยเมา บ่ เจ้าคือบ่เมา
บ่เมาก็ย้อนข้อยบ่กินนี่แหละ
มันคือบ่อยากเมา
นี่แหละ
ฮะ
ย้อนข้อยบ่มักนี่แหละ
โอ้ยนะ
บ่มักมันก็บ่เมาเนาะ
ว่าร้องเพลงได้เฉย เพิ่นว่าบ่เมา เพิ่นว่าเต้นได้เฉย เพิ่นว่า
บ่เมาก็ร้องได้ รำได้
เอ้ย
บ่แม่นสิถ่าแต่เมา บ่เห็นแต่เขาเจ้า โอ้ คันเต้นบ่เมาแล้วเต้นบ่ร้อง แต่ว่าอาย เพิ่นว่า ร้องบ่เป็น คันบ่เมา เพิ่นว่า เออ บ่ กินยำอันนี้ได้บัดนี้ กินยำอันนี้
มาที่
มาเด้อ มาเด้อ ยำหยอยำแหย่ ยำเห็ด ตลาดก็กลายมาพี้เลย ได้ทางดอก ของกินก็มี ซื้อมาแต่มื้อนั้นเลยจ้ะ เห็ดแห้ง เอ็นหั่นก็ได้
เอาขั่ว เอาแจ่ว
หืม
เอาขั่ว เอาแจ่วเอา
ขั่วเฮ็ดแจ่ว ผัก
บ่ ซอย ซอยแหละ
เป็นแห้งก่อน
มา
ตากแห้ง
แห้งแซ่บ
มันทอดกิน เห็ดยาวขนาด ทางไม้กันไม้เหรอ
ร่มมะขามต้นนั้นมันบ่อยากดกปานใดนะแม่ ร่มเขา
เอายังผม
เรื่อยแล้วอันนั้น
แกกินเลยที่พี่บ่ไป
เอาไปตู้นอกแก ไปตู้น
ไป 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 ไปนะ
ไปมันสองสี่เทื่อ
เขาอันขี้เลื่อย เผาแล้วบ่เผาก็ลุก กลางเว็นก็ลุก หดน้ำก็เคี้ยว เผาขี้เลื่อย ตะกี้ถุง 15 ขึ้นถุง 20 เลย ถุง 20 พันแล้ว
มีน้ำประปา มาช้า คือพาสมน้ำประปา
ยังน้ำบ่ไหล
แล้วก็เบิ่งเอาพอเถอะ พอ
เขาเป่งทางใด อยู่นั้นเขาเป่งทางใต้
เป่งนู่นเลย เป่งเอา
มื้อหนึ่งเป่งไปทางหนึ่ง มื้อหนึ่งเป่งไปทางหนึ่ง นั่นแหละเขาเฮ็ด ไผเป็นผู้เก็บน้ำประปา
แต่
คนมาเห่า
หมา หมาน้อยเลยเด้ ที่จ้อยไปเลย
เออ เดี๋ยวเรากระโดดทำ
ลงไปแล้วมันเจาะ
ดึกๆ อยู่เฮือนบ่ได้ยังบ่มา
นี่แหละมันอยู่พุ่นนะ
มันมาอยู่เด้อ มื้อแลงมันก็มาเด้อ เจ้าเขามาแล้ว มันเขาแล้วก็ปะโกโก้
มันก็พาลูกไปเบิ่งหาลูก เอาน้ำอยู่ทาง เออ เราหนาเราเอาน้ำก่อนเลยนะ ลองเนาะ
ฮะ
ลองเอาน้ำก่อนเลยเนาะ มันจะน้ำเบิดมื้อนี่ค่ะ
มันแห้งไว้นะ
มาแห้งแต่มื้อละ ก็จะเป็น ถ้าเฮาใช้โน่นนะ มันไม่ใช้ ใช้ลมคือเขา
อยู่ในบ้านเนี่ยเขาเจ้าจึงขุดน้ำสร้างพี่น้อง ขุดน้ำสร้าง ห้าสร้าง ฮอดบ่ห้าสร้าง
ก็ที่เฮาบ่ได้เบิ่ง
ห้าสร้าง เขาเรียกว่าห้าสร้าง แล้วได้ลงอาหารกับเป่งต่อใส่เฮือนนั่นเฮือนนี่ บ่แม่นน้ำประปา น้ำสร้าง ใช้น้ำสร้างว่าซั่นซะ เป่งใส่เฮือนนั่นเฮือนนี่ บ่ได้มีอ่างเลยเนาะ
อ่างโรงเรียนนี่เด้แม่
เออ อ่างอยู่โรงเรียนเนาะ เขาเฮ็ดอ่างอยู่โรงเรียนเนาะ
สองหม่องเลยว่ะ
เป่งขึ้นอ่าง แถวทางนี้นะ ทางก็บ่ถึง ทางน้ำบาดาลก็บ่ถึง มันลึก แถวทางนี้
เฮามีเงินอยู่ เป็นแสนน่ะบ่ได้ดอกพี่น้อง
แถวเฮือนแม่มอนผัด เฮือนแม่มอนน่ะ 37 เมตรถึงแล้ว นั่น ไปลึกนะ ทางได้แถวทางเหนือ แถวทางใต้เพราะว่าทางน้ำยาก โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาเด้อ